เอาแล้ว ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เตือนแน็กชาลีลั่นผู้หญิงต้องการสิ่งนี้อยากให้ปรับตัวเพราะกลัว เก๋ไก๋จะหนี เรียกได้ว่าเป็นคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไทยที่มาแรงแซงสุดๆณเวลานี้ สำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มอินดี้แน็กชาลีกับดาราหน้าใหม่เก๋ไก๋ณัฐธิชาหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามเก๋ไก๋สไลเดอร์ซึ่งทั้งคู่มักจะออกมาอวดโมเมนต์หวานกันอยู่บ่อยๆทั้งลงคลิปคู่ และไลฟ์สดงานนี้ทำเอาคนโสดอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียว ชาวเน็ตเตือนแน็กชาลีผู้หญิงต้องการสิ่งนี้ล่าสุดมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ภายในคลิปแน็กอวยพรวันเกิดเก๋ไก๋ในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งชาวเน็ตรายนี้ได้เข้ามาเตือนแน็กว่าผู้หญิงต้องการสิ่งนี้โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า แต่อยากให้แน็กปรับเข้าหาน้องบ้างเมื่อคืนดูไลฟ์สดล่าสุดน้องให้ป้อนนิดนึงก็ไม่ป้อน ไม่ให้ของขวัญไม่พาไปเที่ยวไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรใดๆทั้งสิ้นเอาจริงนะผอยอต้องการสิ่งนี้มากๆไม่ต้องพิเศษหรือหรูหราแต่มันก็ต้องมีบ้างนะบางทีเมื่อคืนบางคำพูด shot feel มาก ยิ้มแห้งเลยจ้าแต่เชียร์ให้รักกันนานๆมั่นคงตลอดไปค่ะแต่ใส่ใจ take care เก๋นิดนึงนะ กลัวเก๋ไก๋จะหนีแน็ก